หล่น ความพยายาม ลืมเอาตะกร้ามาใส่ อุ๊ย เดี๋ยวไปเอาตะกร้าก่อน อุ๊ย อยู่ได้นะ มันใหญ่เอง โอ้ ฝนก็จะตก ฟ้าก็จะร้อง สุกแล้วนะ เสียงมันอึกอึกอึก สุกแล้วลูกนี้ เสียงมันดังก้องก้อง นั่น มันอยู่ต่ำๆอย่างนี้มันก็พอไหวเว้ย แต่ถ้าอยู่สูงๆนู่น จะทำไงนะ สูงๆนั่น ไม้อย่างเดียวเลย เก็บเงาะไป เก็บเงาะไป ตาก็เหลือบมาเห็นเชือก โอ้ย เชือกอะไรเหมือนงูแท้ โอ้ย อย่าหาทำเด้อ นะ เอาเชือกลายเหมือนงู มาผูกไว้ข้าง โอ้ย คิดว่างูตกใจหมด มันสูง ไม่รู้จะทำไงถึงจะเก็บได้ มันเยอะอยู่นะ แต่มันสูง ต้องไม้เท่านั้น ต้องไม้เท่านั้น ถึงจะเก็บได้ เราใช้ไม้สอย สอยเสร็จมันก็ร่วง ร่วงเสร็จเราต้องตามเก็บกับพื้นเอา นี่ เรามาแก้แค้น เมื่อคืนเรามาถึงประมาณ 6 โมง ก็เจอทุเรียนหล่น มันสุกแล้วก็หล่น แล้วมันก็มืด วันนี้เราก็เลยมาแก้แค้น มาเก็บเงาะ มาแต่วันหน่อยวันนี้ เก็บจริงจังนี่ก็เหนื่อยเหมือนกันนะ เก็บเล่นๆ เก็บกินนี่ได้อยู่ เก็บจริงจังแบบได้เป็นเข่งเป็นถุงเนี่ย โอ้ เป็นงานหนักเหมือนกันนะ เปลือกหนามาก ดูความหนา ความหนาของเปลือก หล่น ว้าย
ไม่รีบพูดนะ
โอ้ รีบเกินไปเนาะ
ดูเปลือก
ไม่สนกับลูกใหญ่เลย ดู เอามาให้เห็นความหนา ดู นี่คือทุเรียนใหม่ ทุเรียนปีแรก ซื้อเปลือกแถมเนื้อ ทุเรียนปีแรก คือมันเป็นผลผลิตปีแรกอะ แล้วก็เก็บมาขายเลย เรามาดูกันว่าเราซื้อทุเรียนลูกนี้มา 5 กิโล น้ำหนักทั้งหมด พอเราแกะ เอาชั่งเฉพาะเปลือก นี่คือเนื้อที่มีน้ำหนัก 1 กิโล 2 ขีด อร่อยมาก ชิมไปแล้ว กรอบนอกนุ่มใน จะหวานมัน ที่สำคัญคือกรอบ แล้วก็นุ่มข้างใน